ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมา cardio ง่ายๆ ลดพุงยามเช้าค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาสวิงแขนกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะค่อยๆเพิ่ม heart rate ค่ะ วางเท้ากว้าง บิดลำตัวกางแขนออก สวิงลำตัว หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ สวิงบิดเอวแรงๆ จากนั้นก้าวเท้าชิดค่ะ ชิดเท้าเลยนะคะ และเราจะบิดลำตัวค่ะ กระโดด จ้ำบิดลำตัว cardio ยามเช้า สำหรับใครที่กระโดดไม่ได้นะคะ แขนอาจไม่ต้องกระโดดนะคะทำแบบนี้แทนนะคะ ยกขาขึ้นส้นเท้า เตะกับสะโพก แต่ถ้าใครไหวกระโดดนะคะ เป็น2 option ค่ะ สำหรับคนที่มีอาการเจ็บเข่า ก็ไม่ต้องกระโดดนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะตีเข่ามาด้านหน้า ยกเข่าขึ้นค่ะ ท่านี้นะคะ ให้เราเกร็งในส่วนของหน้าท้อง ยกเข่าขึ้นสูง ตีเข่าขึ้นมาเลย ทำประมาณ10ครั้งค่ะ ขออีก3ค่ะ3 2และ1เปลี่ยนข้าง1 2ยกเข่า3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้เราสลับกันเลย cardio ยามเช้านะคะ เพิ่ม heart rate หัวใจแข็งแรง ยกขึ้น ทำสลับแบบนี้ค่ะประมาณ30วินาที ตีเข่าขึ้นสูงๆเยี่ยมค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆสุดยอดค่ะ ไป 2และ1กลับมาอีก1ครั้งค่ะบิด วนอีก1รอบ บิดค่ะ คราวนี้ออกแรงมากขึ้น หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ ใครไม่ไหว ฮึบ ฮึบ ไม่ต้องกระโดด ใครไม่ไหวไม่ต้องกระโดดค่ะ ส้นเท้านะคะแตะไปที่สะโพก คราวนี้ตีเข่าค่ะ10 ครั้ง 4 5 6 เกร็งหน้าท้อง ยกเข่าสูง 7 8 9 10 เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ด้านหน้า สลับ ไปต่อเนื่องเลย เยี่ยมค่ะ ตีเข่าสลับลงมาเลยแบบนี้ค่ะ เพิ่ม heart rate ยามเช้า ไม่หนักจนเกินไป ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆหายใจเข้าค่ะ ขอ3 ครั้ง 2 และ 3 ค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ cardio ยามเช้าแล้วเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายในวันพรุ่งนี้ค่ะแล้วพบกับรายการ Morning Fit with Zara ค่ะ